สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดปทุมธานี เสนอ สรุปข่าวเด่นในรอบเดือน เริ่มต้นเดือนเมษายนด้วยกิจกรรมอันเป็นมงคล นายพงศธรสัจจชลพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัด พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาด หัวหน้าส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน และประชาชน ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมตักบาตรพระสงฆ์ หกสิบเอ็ด รูป เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสที่ทรงมีพระชนมายุ หกสิบ พรรษา ที่ด้านหน้าสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัด พร้อมกิจกรรมการปล่อยพันธุ์ปลา การมอบทุนการศึกษา การบริจาคโลหิต และกิจกรรมถวายราชสดุดี ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี นายพงศธรสัจจชลพันธ์ เป็นประธานเปิดงานเฉลิมฉลอง สองร้อย ปี ของการพระราชทานนามเมืองปทุมธานี ที่ลานอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนจังหวัด มีขบวนแห่ทางวัฒนธรรม ที่สวยสดงดงาม มหกรรมการแสดงวงปี่พาทย์มอญ ครั้งประวัติศาสตร์ การแสดงแสงสีเสียง และการออกร้านรวงต่างๆของทั้งภาครัฐ และภาคเอกชนอย่างน่าประทับใจ ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี นำหัวหน้าส่วนราชการพ่อค้าและประชาชน ร่วมในพิธีวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ วางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะ เพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของมหาจักรีบรมราชวงศ์ทุกพระองค์ จังหวัดปทุมธานีประกาศการจัดระบบ การจ้างแรงงานต่างด้าวเพื่อให้สอดคล้องกับวาระแห่งชาติโดยเน้นมาตรการในการเฝ้าระวังตามแนวทางของนายกรัฐมนตรี เพื่อขจัดการบังคับใช้แรงงานหรือการแสวงหาประโยชน์มิชอบจากแรงงานต่างด้าวร่วมกับทุกภาคส่วนแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ โดยเน้นการสร้างความร่วมมือกับภาคเอกชน ผู้ประกอบกิจการทุกแห่งให้ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดและช่วยเฝ้าระวัง ไม่ให้มีการกระทำที่เข้าข่ายการค้ามนุษย์โดยเด็ดขาด พร้อมจัดแถลงข่าวความร่วมมือป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายและยาเสพติดในพื้นที่ตลาดทั้ง สิบแปด แห่งในจังหวัดปทุมธานีเพื่อให้เห็นผลอย่างเป็นรูปธรรม งานวันครอบครัวไทยใส่ใจผู้สูงอายุประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีกิจกรรมสำคัญภายในงานทั้งการแสดงรำไทย วงดนตรีงานฝีมือและกิจกรรมการถ่ายทอดภูมิปัญญาของผู้สูงอายุ พิธีมอบโล่เกียรติคุณครอบครัวร่มเย็นผู้สูงอายุและพิธีรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธี ดร.จุมพลสงวนศิลป์อธิบดีกรมประมง เปิดโครงการเด็กวัดอาสารักปลาหน้าวัดที่วัดหงส์ปทุมมาวาสจังหวัดปทุมธานี เพื่อให้เยาวชนและเด็กวัดที่เข้าร่วมโครงการจำนวน หกสิบ คน มีส่วนร่วม ในการดูแลรักษาสัตว์น้ำหน้าวัดที่ตนเองอาศัย ประเพณีสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ชาวปทุมธานีทุกภาคส่วน ร่วมพิธีรดน้ำขอพร จากท่านพ่อเมืองณจวนผู้ว่าราชการจังหวัด ทั้งพิธีแบบไทยและในแบบชาวไทยเชื้อสายมอญท่ามกลางบรรยากาศของความอิ่มเอมใจ
สีครานครึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันละพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจน
ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานเปิดหน่วยบริการเคลื่อนที่ และแจกแบบสำรวจข้อมูลแรงงาน ให้กับผู้ประกอบการ ร้านค้าในตลาดไทย ซึ่งมีการจ้างแรงงานต่างด้าวเพื่อจัดทำฐานข้อมูลแรงงานด้วยระบบ จี ไอ เอส ณ อาคารลานผักตลาดไทย พร้อมตรวจเยี่ยมศูนย์บริการจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวแบบเบ็ดเสร็จของจังหวัดปทุมธานี ที่ศูนย์การค้าเซียรังสิต นายอารีวงศ์อารยะ นำคณะกรรมการโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ เยี่ยมครอบครัวอุปถัมภ์และเยาวชนโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ ยี่สิบสาม ที่จังหวัดปทุมธานี ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ของจังหวัดปทุมธานีสรุปผลการดำเนินงานโดยมีจำนวนอุบัติเหตุ ห้าสิบสี่ ครั้งเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมา สามสิบห้า ครั้งผู้เสียชีวิต ห้า รายลดลงจากปีที่ผ่านมา สอง รายจำนวนผู้บาดเจ็บ ห้าสิบห้า รายเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมา สามสิบแปด ราย อธิบดีกรมราชทัณฑ์นายวิทยาสุริยวงศ์เป็นประธานในพิธีมอบเกียรติบัตรแก่ผู้ต้องขัง ที่ผ่านการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำ เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจำนวน หกสิบเอ็ด คน โดยนำผู้ต้องขังจากเรือนจำต่างๆมาพัฒนาเป็นลูกเสือเสนารักษ์อาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำ ซึ่งนับเป็นโครงการนำร่องแห่งแรกของประเทศไทย แถลงข่าวกิจกรรมการจัดแข่งขันไตรกีฬา ปทุมธานีไตรกีฬานานาชาติ สองพันสิบห้า โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและคุณพิมพกาหวังหลี ผู้บริหารของฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ณ ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คซึ่งจะมีการจัดการแข่งขันเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ทรงมีพระชนมายุครบ หกสิบ พรรษา และเฉลิมฉลองครบรอบ สองร้อย ปี ของการพระราชทานนามเมืองปทุมธานี วันที่ เก้า และ สิบ พฤษภาคมนี้ ทั้งว่ายน้ำ ปั่นจักรยาน และวิ่ง ครบไตรกีฬานานาชาติ ส่งท้ายสรุปข่าวเด่นประจำเดือนเมษายนนี้ มหาวิทยาลัยปทุมธานี จัดกิจกรรมวันสืบสานประเพณีไทย รดน้ำขอพร ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ มหาวิทยาลัยปทุมธานี โดยมีดอกเตอร์ชนาการยืนยง อธิการบดี นำคณะครูอาจารย์ และนักศึกษา รดน้ำขอพรจากผู้ใหญ่ เพื่อความเป็นสิริมงคล
ฟังพี่ที่ชวนที่เชิญขวัญเอ้ยมันเปิดสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาน้องนาน้อยน้อย